สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟจากโบรกเกอร์ ATFX ของเรานะคะ ประจำวันที่ 4 เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ข่าวตามตารางเช่นเดิมนะคะ ก็วันนี้นะคะเมื่อเช้าตอนเวลา 5:45 นะคะ ก็มีการประกาศ การเปลี่ยนแปลงในการจ้างงานนะคะ แล้วก็อัตราการว่างงานของนิวซีแลนด์นะคะสำหรับ employment change นะคะหรือว่าการเปลี่ยนแปลงการจ้างงานเนี่ยก็คาดการไว้อยู่ที่ 0.7% นะคะแต่ว่าตัวเลขประกาศนี้อยู่ที่ 1.0% นะคะคือดีกว่าที่คาดการณ์แล้วก็ดีกว่าตัวเลขก่อนหน้าด้วยนะคะ ส่วนอัตราการว่างงานนะคะ คาดการไว้อยู่ที่ 4.4% นะคะแต่ว่าตัวเลขออกมาอยู่ที่แค่ 4%เท่านั้นเองนะ อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะว่าตลาดแรงงานของนิวซีแลนด์เนี่ยเริ่มฟื้นตัวแล้วนะคะ แสดงว่าเศรษฐกิจเขาเนี่ยเริ่มฟื้นตัวกลับมาแล้วนะคะ แล้วก็ข่าวตามตารางอื่นๆนะคะ วันนี้ก็จะมีการประกาศตัวเลข Retail Sale ของออสเตรเลียด้วยนะคะ ตอน 8:30 นนะคะ ก็ประกาศออกมาตรงกับที่คาดการไว้เลยนะคะ ก็คือติดลบที่ 1.8% นะคะ แล้วก็จะมีการประกาศตัวเลข Retail Sale ของฝั่งยุโรปด้วยนะคะ แต่ว่าตัว เว็บไซต์ Forex Factory เนี่ยเขาไม่ได้ให้ความสำคัญเนาะ แต่มีว่าอาจจะต้องดูตัวเลข Retail Sale ของฝั่งยุโรปไปด้วยนะคะ ประกาศตอน 4 โมงเย็นนะคะ ก็คาดการณ์ไว้อยู่ที่ 1.6% นะคะ คาดการณ์ว่าจะลดต่ำกว่าตัวเลขก่อนหน้านะคะ แล้วก็วันนี้นะคะข่าวสำคัญของฝั่ง US นะคะ จะอยู่ที่ 1 ทุ่ม 15 นะคะ ก็จะมีการประกาศตัวเลข ADP Non-Farm Employment Change นะคะ หรือว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะ แต่ว่าจะเป็นฝั่งของเอกชนเนาะจากสถาบัน ADP นะคะ คาดการไว้อยู่ที่ 695,000 ตำแหน่งนะคะ คาดการว่าจะเพิ่มจากตัวเลขก่อนหน้า หรือว่าเดือนก่อนหน้าเนี่ยเล็กน้อยนะคะ เพียงแค่ 30,000 ตำแหน่งเท่านั้นนะ ซึ่งตัวเลข ADP Non-Farm เนี่ยปกติเนี่ยเราก็จะดูแล้วก็ไว้เหมือนประกอบในการคาดการณ์ตัวเลข Non-Farm จริงๆ ที่จะประกาศวันศุกร์นี้ด้วยนะคะ ก็ค่อนข้างสำคัญนะ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งข่าวสำคัญของฝั่ง US นะคะ เวลา 3 ทุ่มนะคะ จะมีการประกาศตัวเลข PMI ภาคการ บริการนะคะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สำคัญของฝั่ง US มากๆนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเน้นไปที่ภาคการบริการนะคะจากสถาบัน ISM นะคะ คาดการไว้อยู่ที่ 60.5 นะคะ คาดการณ์ว่าจะเพิ่มกว่าตัวเลขก่อนหน้าเนี่ยเล็กน้อยนะคะ ว่าตัวเลขก่อนหน้าเนี่ยอยู่ที่ 60.1 นะคะ ซึ่งฝั่ง US เนี่ย 1 ทุ่ม 15 กับ 3 ทุ่มนะคะ ใครเทรดสกุลเงิน US ต้องระวังความผันผวนในสกุลเงินด้วยนะคะ เพราะว่ามีข่าวสำคัญเนาะ แล้วก็ข่าวนอกตารางนะคะ จะเป็นข่าวเกี่ยวกับ IMF นะคะ IMF นะคะ มีการอนุมัติการจัดสรรเงินจำนวน 6.5 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ จากกองทุนสิทธิพิเศษถอนเงินหรือว่า SDR นะคะ เพื่อจะนำเงินเนี่ยไปใช้กระตุ้นสภาพคล่องทั่วโลกนะคะ เพราะว่าตอนนี้โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตไวรัสโควิดนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังแพร่ระบาดอยู่นะคะ สายพันธุ์หลักๆก็จะเป็นเดลต้าเนาะ ก็เลยจะมีการจัดสรรเงินเนี่ยนำไปช่วยนะคะ ซึ่งวงเงิน 6.5 แสนล้านดอลลาร์เนี่ยถือว่าเป็นวงเงินที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็ได้รับการโหวตจากประเทศสมาชิกเนี่ย 85% นะคะ ก็เลยผ่าน การอนุมัติตรงนี้มานะคะ แล้วก็ IMF ก็ระบุว่าการจัดสรรเงินจากกองทุน SDR เนี่ยจะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม 2564 นะคะ ก็คือเดือนนี้แหละวันที่ 23 นี้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะนายจอห์น เคนเนดีนะคะ คนนี้เป็นวุฒิสมาชิก ของพรรคริพับลิกันนะคะ จากรัฐลุยเซียนานะคะก็ออกมาบอกว่าการนำเงินจากกองทุน SDR ของ IMF ออกมาใช้นั้น กระทรวงการคลังต้องออกพันธบัตรล็อตใหม่มูลค่าประมาณ 1.8 แสนล้านดอลลาร์เพื่อเป็นทุนในการจัดสรรเงินให้กับประเทศอื่นๆนะคะ ซึ่งจะต้องมีการแปลงค่าเงิน SDR เป็นสกุลเงินต่างๆ โดยสกุลเงิน SDR นั้นจะอิงกับตะกร้าเงินซึ่งประกอบด้วยดอลลาร์สหรัฐยูโรปอนด์เยนแล้วก็หยวนนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ คุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยคนนี้เขาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้โต้ออกมาด้วยนะคะ บอกว่าการนำเงิน SDR มาใช้จะไม่เพิ่มภาระให้กับประชาชนผู้เสียภาษี และการจ่ายดอกเบี้ยให้กับพันธบัตรที่ออกจำหน่ายนะคะ แต่จะถูกชดเชยด้วยดอกเบี้ยที่ได้รับจากการถือครอง SDR แทนนะคะ ก็พูดง่ายๆ คืออเมริกาเขาจะออกพันธบัตรนะคะ เพื่อจะเอาดึงเงินตรงนี้มาใช้กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับการวิเคราะห์กราฟนะคะ ถ้าใครจำได้เนาะเมื่อวันศุกร์นะคะมิวก็มีการแนะนำว่าถ้าสมมติราคาขึ้นมานะคะ แล้วก็ติดแนวต้านที่ 92.085 นะคะ ไม่สามารถผ่านได้ แล้วก็มีแท่งเทียนที่บ่งบอกถึงการกลับตัวนะคะ แนะนำให้ sell นะคะ ถ้าสมมติใคร sell ตั้งแต่วันศุกร์นะคะ ปัจจุบันนะคะ ก็ยังไม่ได้กำไรนะคะ แล้วก็ไม่ขาดทุนด้วยเนาะ เพราะว่าราคายังวิ่งในกรอบอยู่นะคะ ถ้าเราดูใน time frame ใหญ่อย่าง time frame 1ชั่วโมงเนี่ย time frame day นะคะ หรือว่า time frame 4ชั่วโมงเนี่ย เราก็จะเห็นนะคะว่าตัว MA เขาเนี่ยก็ยังไม่ได้บ่งบอกสัญญาณที่ชัดเจนนะคะว่าจะเป็นขาลงจริง ๆ หรือเปล่านะคะ หรือว่าจะเป็นขาขึ้นนะคะ ยิ่ง time frame day ก็ยังพัวพันกันอยู่นะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยยังอยู่เหนือเส้น MA 100 ใน time frame day นะคะ ก็คำแนะนำสำหรับการเทรด dollar index วันนี้นะคะมีก็แนะนำว่า ถ้าใครยังไม่มีออเดอร์เนี่ยแนะนำให้อยู่เฉยๆก่อนละกัน เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ากราฟเขาจะเลือกทางไปทางไหนนะคะ แล้วก็วันศุกร์เนี่ยจะมีข่าวสำคัญด้วยประกาศ Nonfarm นะคะเขาอาจจะรอวิ่งวันศุกร์เลยทีเดียวนะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยที่ sell ตามมิวตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วมานะคะ แล้วก็ยังไม่ได้กำไรเนี่ยแล้วก็เป็นกังวลเรื่องข่าวนะคะ จะลดความเสี่ยงโดยการปิดออเดอร์ไปก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าจากจุดที่แนะนำให้ sell นะคะแถวนี้นะคะกับราคาปัจจุบันนะคะ ก็ห่างกันอยู่ประมาณ 97 point นะคะ ก็คือน้อยมากนะคะ cut loss ก็ คงไม่ได้เสียหายเท่าไหร่ ก็จะได้เป็นการลดความเสี่ยงด้วยนะคะสำหรับการวิเคราะห์กราฟอย่างละเอียด แล้วก็คู่เงินอื่นๆนะคะ เดี๋ยวส่งต่อให้คุณหนุ่มเลยค่ะ
ได้ครับขอบคุณคุณมิวด้วยนะครับ ในเมื่อตัวของคู่เงิน major ครับมันไม่วิ่งนะครับ เราก็ไปดูคู่เงิน minor แทนนะครับ สังเกตว่า dollar index ช่วงนี้ไม่วิ่งเลยใช่ไหมครับ แต่ว่ามันมีอยู่ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจครับ ก็คือ Australian dollar ครับที่เพิ่งประกาศข่าวไปเมื่อเช้านะครับ ตอนนี้นะครับ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยAU เนี่ยกำลังจะ Break high เดิมนะ high 4 ชั่วโมงขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะที่เราจะ เข้าไป buy ได้นะครับ ตอนนี้ยังไปไม่ไกลนะ ถ้าเกิดว่าตอนที่เราอัพคลิปแล้วทุกคนเห็นนะ แล้วก็ราคายังไปไม่ไกลนะ สามารถ follow ได้นะครับ ซึ่ง stop loss ก็แนะนำว่าให้ stop loss ใกล้ๆพอนะครับ stop loss แค่ คือการเทรด breakout เนี่ยมันเป็นการเล่นว่า ราคาจะสามารถทะลุแนวต้านได้ไหมนะ ถ้าเกิดว่ามันทะลุไม่ได้นะครับ มันวกกลับลงมาเนี่ย เราควรจะ stop loss ให้เร็วนะครับ แล้วรอเล่นรอบใหม่จะดีกว่านะครับ stop loss เราไม่ต้องไกลมากครับ เอาแค่นี้ก็พอนะครับ โอ้ไกล 40 pip นี่ไกลอยู่นะครับ เอาแค่แบบ แค่นี้ครับ 0.7386 พอนะครับ ประมาณ 17-18 pip นะ เป็นระยะที่เราสามารถ เข้าไป take ความเสี่ยงได้นะครับ แต่อย่างที่บอกครับ ในเมื่อ dollar index หรือว่าคู่สกุลเงินดอลลาร์มันเงียบๆเนี่ย เราวิ่งไปหา exotic จะดีกว่านะ สืบเนื่องมาจากตัว Australian dollar นะครับ Australian dollar เทียบกับ US dollar เนาะ ผมก็เลยมาดู Australian dollar เทียบกับ Canadian dollar แทนนะครับ ตรงนี้เนี่ย time frame 1 ชั่วโมงครับ มันมีแนวต้านอยู่นะครับที่ 0.9280 นะครับ ตรงเนี้ยมันเป็นโอกาสดีนะที่เราจะกด short sell นะครับ ถามว่าทำไมกด short sell เพราะว่าผมเทียบมา ระหว่าง แคนาดาด้วยกันนะ แคนาดาด้วยกันไม่ว่าจะเป็น UCAD ACAD GCAD ECAD NCAD นะครับ ตรงนี้นะครับ ถือว่าแคนาดาทำ performance ได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น UCAD ที่ร่วงลงมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ เช้านี้ก็ยังร่วงลงมาอยู่นะครับ ACAD นะครับ ถึงแม้ว่าจะประกาศแล้วมีข่าวดีนะ มีข่าวดีกับAustralian dollar ก็ตามนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแนวต้านนะครับ มันจะเป็นแนวต้าน ให้น่าจะไม่สามารถไปต่อได้นะ แล้วก็มันมีในส่วนของ Canadian dollar ที่แข็งค่าขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะนั้นจังหวะ short ตรงนี้เป็นจังหวะที่น่าสนใจนะครับ เทียบกับตัวอื่นนะ เทียบกับตัวอื่นไม่ว่าจะเป็น GCAD GCAD ก็อาจจะลงเหมือนกัน แต่ว่าความผันผวนจะเยอะกว่านะ ถ้าเกิดคุณจะเข้ามา take ความเสี่ยงของ GCAD ก็ เผื่อนะ เผื่อระยะไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าจะเห็นว่า ไส้เทียนเนี่ยขึ้นมาไกลมากนะครับ ขึ้นมาหลักแบบ120 120 pip เลยนะครับ ค่อนข้างไกลนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาแบบชัวร์ๆ stop loss สั้นๆนะครับ ACAD น่าสนใจนะครับ ECAD นะ เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าน่าจะลงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแนวรับแนวต้านตรงนี้ไม่น่าสนใจเท่ากับตัว ACAD นะครับ เพราะว่ามันยังมีความเหลื่อมล้ำกันของราคา high อยู่นะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าจะเล่นเป็นโซนนะ ถ้าจะเล่นเป็นโซนนะ ไปเล่นของ ACAD จะดีกว่านะครับ NCAD ไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะว่าเพิ่งประกาศข่าวดีมาเนาะสำหรับเช้านี้นะครับ แล้วก็ตัวเลขเป็นบวกด้วยนะครับทำให้ NCAD นะครับ สามารถพุ่งทะยานขึ้นมาต่อได้นะดู time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ขึ้นมาตั้งแต่วันที่ ขึ้นมาตั้งแต่วันที่2แล้วนะครับนะขึ้นมา2วันนะขึ้นมา150 pip แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากไว้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวคู่เงินนะคู่เงิน minor นะครับ Canadian dollar น่าสนใจครับ เพราะว่าน่าจะแข็งค่าขึ้นมาได้ชั่วคราวนะครับ ฝากปิดท้ายไว้แล้วกันนะครับสำหรับทองคำนะใครที่เทรดทองคำนะครับ ทองคำถ้าเกิดว่าเราดู time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย มันมี channel trend line เกิดขึ้นนะครับใน time frame 4 ชั่วโมงเนาะอย่างที่ผมลากไว้จะเป็นเส้น trend line สีแดงนะเป็น channel trend line นะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเป็นไปตาม channel นะครับ ราคาทองน่าจะต้องร่วงลงมาถึง 1802 ก่อนนะครับ ให้มันแตะ channel ข้างล่างนะครับ แล้วจากนั้นค่อยเป็น sideway up ขึ้นไปต่อนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่ราคามันจะพุ่งขึ้นมาตอนช่วงเช้าเนี่ยนะครับ ใน time frame 1ชั่วโมงผมกะจะวิเคราะห์ว่าให้มันเป็น สามเหลี่ยมนะครับ เป็นสามเหลี่ยมเป็น pattern triangle นะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคาเบรกขึ้นมาแล้วนะครับ ก็บ่งบอกแล้วแหละว่าราคาน่าจะทะลุขึ้นนะครับ ตัว triangle ตัวนี้นะเป็น pattern ที่บอกว่าราคามันไปได้ทั้งสองทิศทางนะครับ แล้วก็ time frame 1ชั่วโมงจริงๆแล้ว triangle ตัวนี้เนี่ยมันไม่ชัดเจนมันรูปร่างของมันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะครับ อาจจะเป็นแค่การพักตัวปกติก็ได้ อาจจะไม่ใช่ pattern ก็ได้นะครับ เพราะนั้นทองนะ ผมให้มุมมองไว้ว่าราคาน่าจะต้องร่วงลงมาก่อนนะครับ ที่ 1802 นะ แล้วก็เราค่อยหาจังหวะ buy กลับขึ้นไปนะครับ นี่ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับสำหรับทองนะ อย่าลืมเทรดพวกสกุลเงิน minor กันนะครับ พวก Canadian dollar น่าสนใจครับ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ